สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับในเกม Diablo 2 นะครับในซีซั่นที่ 2 ในตัวละคร Amazon นะครับสำหรับใน part นี้ก็เป็น part ที่ 44 นะครับ เดี๋ยวเรามาเดินทางกันต่อเลยนะครับสำหรับใน part ที่แล้วนะครับ ผมก็สามารถที่จะจัดการ ไอ้บอสนะครับบอสใน Act ในเคสที่1เคสนี้นะครับจบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อนะครับ ในภารกิจที่ 2 นะครับ อันนี้เราต้องนี่ยังไม่เปิดใช่ไหมเดี๋ยวเจอบอสก่อนนะครับรู้สึกเจอบอสก่อน นะเราก็ยำบอสจนจบแล้วนะครับ เราต้องไปหา River of Flame ก่อนอื่นเราก็ต้องเปิด map นี้ก่อนนะ รอกันเลยยาวๆนะครับนะ นี่มาแล้ว รออยู่หาอยู่ ถ้า จังหวะนี้เราก็ฟาร์มด้วยดีกว่านะผมว่าเรา27นะครับที่อยากได้เวล30นะถ้าเวล30มันจะเปิด skill นะครับ เปิด skill ได้นะ skill ใหม่ จริงเล่นหอกอยู่นะ skill นี้ก็แรงนะครับผมอัพจน มัน แรงอ่ะ10 point อ่ะจริง มาละ อันนี้เป็นไง เฮ้ยมาดิ สวยเลยมา เฮ้ยมาดิ ทางโน้นทางโน้นเฮ้ยทางนี้ ได้บัฟแล้วครับได้บัฟแล้ว อ๋อเหรอตัวนี้ทางลงใช่ไหมยังครับเดี๋ยว ตามสไตล์ครับเปิดก่อนเปิดแมปก่อนนะ ปั๊มเลเวลไปสักหน่อยเป่าผมเป่าแรงไหมเปล่าลูกพี่ ผมอัพแทบไม่ทันอ่ะ ฟาร์มด้วยดีกว่า เบาดูมันเบา เอาแรงเกินอ่ะ โอ้โหนี่มัน ตีไม่เข้าเลย จริงต้องไปเอาเลือด2แถวแล้วก็มานา2แถวหรือเปล่า ชอบเลยเนี่ย สเกี้ยงเลยนะ ทางนี้ อูแรงมากเอาจริง skill นี้ จริงก็ต้องกันไฟปะ เดี๋ยวลองนี่นะ ดูกันไฟนะ โดนไหม ผมอยากดูว่ากันไฟได้ไหม กันได้เลย อุ้ยเอาไปสู้เดโบดีกว่า อันนี้มา เดโบมันเป่าไฟปะเออใช่ผมจำได้มันเป่าไฟครับ จริงแล้วน่าจะเอากันไฟไว้นะเออกันไฟดี เพราะว่ายังไงต้องเจอบอสแน่เลยครับบอส หลักแน่วันนี้ มาทางนี้ มา กันได้ระดับหนึ่ง ปลดปล่อย ข้าจะปลดปล่อยเจ้า จากความกลัวทั้งปวง แล้ว ทีนี้ ราชาแห่งดรูม ตามหลังข้าเลยเชียว เฮ้ยมาดิ เฮ้ยมา เรมอน เฮ้ยเป่า แล้วมีเกาะแล้วมีเกาะ โอเคนะครับ น่าจะกลับ เตรียม มานามาน้อยสักหน่อย
What do you need?
ตัวนี้น่าจะ ผมเอาตัวนี้ดีกว่า ทิ้งไปเลย โหขวดละ200ให้ตาย ผมขาย ราคา ต่างกันลิบลับ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เราซื้อมานา ก็เดี๋ยว เอา ซื้อมานา2แถวนะครับ ซ่อมของสักหน่อย ตอนนี้เราตรงกลางนะ เดินทางไปตรงกลางนะครับ อยู่ไหน ตอนนี้เรามาแล้วเนี่ย หูดอกเดียวตายอ่ะ เอาจริง ตรงกลางนี่แหละ มันเยอะ บุกฆ่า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  ไม่มีอะไรดีเลย โดน นอนไปเถอะ อ๋อมันเป็นบ่อนะ ยังอีกเหรอ ปลดปล่อย ตังก็เยอะด้วย ทางนี้ ดู เสียงมาก่อน เสียงมาก่อน <laughs> เสียงมาก่อนนะครับเสียงมาก่อน เฮ้ย แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตรงไหนเนี่ย ไปทางไหนต่อ เฮ้ยตรงนี้สิทางนี้นี้ ยังไม่ได้ไปนะครับ มาเลยทุกคน รอคุณอยู่ เล่เข้ามาเล่เข้ามา เฮ้ย มีบัฟ เวอร์วางอลังเชง นี่มันสุดยอดบัฟแล้ว หมดแล้วนะ จริงๆ ได้เวลา ไปแมปอื่นกันแล้วนะครับ เอายังเหลือ ขอบคุณ ตรงนู้นเหรอ The City of Statement โอ้โหนี่มันชุบเหล็กแล้วเนี่ย ประมาทไม่ได้นะครับผม มันจะมีพวกนี้นะครับอันตรายมากต้องใจเย็นๆนะ มันชุบเหล็กเนี่ย เจอช็อต เหล็กก็เหล็กโดนช็อตก็ตายว่า โอ้โหนี่มัน ชุบพิษชุบเหล็กชุบอะไรไม่รู้ สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ โอ้โหมีโอ้โห กุ้งก้ามกรามกุ้งก้ามกราม ก้ามกรามลอยได้ จิ้ม โอ้โหมันกินแล้วเนี่ย มาดิ จบ ช็อต โค้งโค้งเอาไงเพื่อนเอาไงสูตรไหน ว่ามา ได้หมด แรงว่ะ มาดิ กุ้งก้ามกราม ถ้ามีมานาเรื่อยๆก็ดีนะครับ เพราะว่าเจ๋งดีไม่ซีเรียสเรื่องมานา โดนกันไปคนละไม้คนละดอกสองดอก ที่มันออกลูกได้ อุ๊ยมาแล้ว ใครยิงตามหลังเรามานะครับ กุ้งลอยได้อะ ตามผมอยู่ปะเนี่ย เอาจริง โอ้โหมา ไปทางนี้ โอ้โหล้อม ล้อม ล้อมเราเหรอ สายล้อม สายล้อม ฟื้นไหวไหมเนี่ย ฟื้นช้าหน่อย ใครจะเข้ามา ทำไมนั่นอ่ะ ทำไมนั่นอ่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ไหน เราจะตามไปหาคุณ กูแต่ว่าชอบจริงนะ ผมก็ยังชมเหมือนเดิมครับ ว่าตัว Amazon นี่เล่นนี่แรงมากนะครับ นี่โอ้โห ยิ่งหอกไฟฟ้าเนี่ย สุดแล้วครับ สุดจริง ดูดิ โอ้โห วิ่งไปตายเป็นเรือเลย ตายเป็นทางเลย เช็คของสักหน่อย เลือดเราโอ้โหเหลือน้อยเหลือใส่เลือดหน่อยนะครับ มานาเหลือแถบ4น่าจะอัพเวลได้นะจริงๆนิดเดียวนะฮะ เวล28นะ สมัยก่อนนะครับ เล่นกันแบบเรื่อยๆนะครับ ฟาร์มให้เวลมันสูงนะครับ แล้วก็หาของดีมาใส่กันนะฮะ จำได้ว่าตอนสมัยเล่นตอนนั้นเล่นไม่จบจริง แล้วก็เล่นได้แค่ตอน เลเวลไม่มากนะครับ ก็คือปกติมันจะวนแล้วมันจะระดับความยากมันจะเพิ่มขึ้นนะ เฮ้ย มาแล้ว ใครเป็นใครเนี่ย คือที่ผมตั้งใจไว้นะครับ ก็คือจะเล่นให้มัน จะเล่นระดับธรรมดาก่อนนะครับ ให้มันครบทุกตัวละครแล้วเราเข้าวนกลับมาเล่นเป็นระดับเป็นเซอร์เป็นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นะก็จะเพิ่งเบื่อกันซะก่อนนะครับ เพราะว่าโปรเจกต์ปีหน้าทั้งปีเนี่ยครับ จะทยอยเล่นนะครับ อ๋อชิบหายเราไม่ได้ เล่นสนุกสนานไปเรื่อยๆครับ นะที่มันก็เพลินดีเหมือนกันนะครับ มาเล่น ต้นตระกูลของเกมลงดัน เล่นเกมแบบนี้ครับเป็นต้นแบบนะครับ เขาว่าเป็นเกมต้นแบบนะครับของเกมปัจจุบันนี้นะครับ original นิดหน่อย แต่ก็สนุกดีนะผมว่า ผมเล่นผมก็เริ่มเพลินละ มันเพลินดีนะ ภาพมันอาจจะดูไม่สวยเหมือนเกมสมัยนี้นะครับ แต่ว่าด้วยความที่มันคลาสสิกนะฮะ เป็น original นะครับ มันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่ง นะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ผมซื้อจากตัว เว็บของ ไอ้อะไรนะ Blizzard เองนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 9.9 เหรียญ ก็ประมาณ 300 กว่าบาท สามารถซื้อมาเป็นคอลเลกชันได้นะครับ เก็บเล่นสนุกสนานกันไปนะครับ นะ อันนี้ไม่ตามกระแสครับ <laughs> อันนี้ตามความพอใจของช่อง <laughs> ตามความตั้งใจของ ผมเองนะ เดี๋ยวก็ในปีหน้านะครับ ก็จะมีเกมใหม่ๆเหมือนกันนะครับ นะ ในปีหน้า ในปีที่จะถึงนี้ เอ้ย เอ้า ใช่ไหม นั่นมัวแต่พูด ลืมเลือด แรงนะ ก็ ท่านผู้ชมท่านไหนนะครับ request เกมได้นะครับ ใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยว ก็จะพยายามหามาเล่น นะครับ เล่นไปด้วยกัน พี่ เยอะเลยวะ อู้ เอา มันก็เยอะไปนะเนี่ย ทางไหนต่อเรา อันนี้ใช่ไหม มาเลย กุ้งกล้ามกราม โอ้นี่ไง นี่แหละ โอเคเจอแล้วครับ เราเจอทางลงแล้วนะ มีวาร์ปด้วย ผมเจอทางลงแล้วนะครับ เดี๋ยวขอเคลียร์แมปอีกสักรอบหนึ่งนะ มันต้องไปเยือนทุกคน ยังไม่หมด มันน่าจะคือด้านล่างนี้แหละ แม่น้ำแห่งนรกป่ะ แม่น้ำของปีศาจอะไรสักอย่าง แปลเป็นไทย อุ๊ย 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 โอ้โห โอ้โห เลือด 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 โอ้โห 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 หมา หมา ไม่เกรงใจกันเลยนะครับ ยังมีผู้รอดชีวิตนะครับ หมา ยังมีผู้รอดชีวิต เอายังมีครับยังมีมาละ ลากลากลากนี่ลาก แม่มันอยู่นี่ฮะ ไปทางนี้ ยังเหลือครับเพียบเลย ยังเพียบ น่าจะได้เวลาลงแล้ว ตรงนี้ เนี่ย ตรงนี้พอดีเลย
Greetings.
ที่จริงเราต้อง เก็บเลือดไว้ เยอะๆหน่อย
Impossible.
Impossible. เคาะสักหน่อยกันสนิมนะ
A real champion.
ว้าว เดี๋ยวก่อนนะ มีอะไรอีกไหม น่าจะได้ละ ตัวนี้ไม่น่าจะได้ ตัว ไม่ได้เว้ย <laughs> ผมนึกว่ามันจะมีแค่เองไหมไม่ได้นะ มันไม่ได้ นี่ไงได้ก้อนใหญ่มาละ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้นะครับ แล้วก็ เก็บกลับไปเหมือนเดิม ครับท่านผู้ชมสำหรับใน part นี้นะครับ ผมก็หา นะครับประตูทางลง River of Flame River of Flame เป็นที่เรียบร้อยนะครับ น่าจะเป็นแม่น้ำแห่งนรก <laughs> แปลเป็นไทยนะครับ เดี๋ยวใน part นี้นะ ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยว part หน้า นะครับ เรามาลง River of Flame กันนะครับ ก็คือเราจะต้องเดิน นะครับ ไปหาไอ้นักตีเหล็กแห่งโลกหนึ่งนะครับ ไอ้ค้อนนะครับ จากนั้นก็ฆ่าซะ นะครับเพราะฆ่าจะได้หินจะเกิดหินนูนๆขึ้นแสดงว่า มันจะมีของแพงตกเนี่ยนะเอาเพชรที่ได้จากบอส X3 เพชรที่ได้จากบอส X3 อันไหนวะ นี่เหรอ เพชรที่ได้จากบอส X3 มันมีด้วยวะ X3 มาใส่ที่ค้อนตีทันใดนั้นก็จะแผ่นดินก็จะไหวถล่มทลายนะครับ ฟ้าก็จะแยก นะแต่ฉัน จะไม่จากกันนะ <laughs> อะไรของมันนะ <laughs> จากนั้นก็จะมี เพชรทั้งหมดก็จะแตกครับเก็บอย่างเดียวนะ ถ้าจำไม่ผิดต้องไปคุยกับตาแก่ ว่าไม่รู้ถึงจะหายนะ นะครับเดี๋ยวเราต้องไปลองกันนะครับ อันนี้ก็ ผมก็ไปดูมาจากรีวิวมาอีกทีนึง <laughs> นะครับก่อนจากวันนี้นะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับช่วยกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดในคลิปถัดไปครับสำหรับช่วงนี้นะครับ ก็ยังอยู่ในช่วงของสถานการณ์โควิด -19 นะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ รักษาสุขภาพกันด้วยนะ การจะเพิ่งตกกันนะครับ ไปไหนมาไหนก็อย่าลืมใส่ผ้าปิดจมูกนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันตัวเราแล้วก็คนรอบข้างครับสำหรับใน part นี้ สวัสดีครับ